อี พี หก พี่วายุ สิ้นเสียงประตูห้องทำงานที่เปิดออกพร้อมกับใครบางคนที่ก้าวเข้ามาพร้อมเสียงเรียกชื่อชายหนุ่มดังลั่นอย่างงอคนตกใจ คุณวิทย์มีนาตะลึงงานไม่ต่างจากวายุที่พลาออกจากร่างบอบบางของหญิงสาว วิทย์หันมองมีนาสลับกับพี่ชายตัวเองคล้ายจะถามว่า ทำไม สติของวายุคืนกลับมาอย่างรวดเร็ว หากพอได้เห็นสายตาที่สั่นระริกด้วยความเจ็บปวดของน้องชาย วายุก็รู้ทันทีสายไปแล้วที่จะอธิบายให้น้องชายเข้าใจในเมื่อภาพที่เห็นตรงหน้าเมื่อครู่มันฟ้องทุกอย่างได้ดีอยู่แล้ว เฮ้ยนายวิทย์นายวิทย์ วายุตะโกนเรียกน้องชายที่หันหลังผลุนผลันออกไปจากห้องทันที เขามองตามอย่างสิ้นหวัง พร้อมๆกับที่มีนาทรุดตัวลงอย่างคนเสียใจ โชคร้ายหรือโชคดีของเขากันแน่ ชายหนุ่มคิดขณะก้าวเท้ายาวๆออกห่างจากห้องทำงานของวายุไม่สนใจเสียงเรียกของพี่ชายที่ดังตามหลัง โชคดีที่เขาบังเอิญไปได้ยินเสียงพี่ชายทะเลาะโต้เถียงกับมีนาจนแน่ใจว่าทั้งคู่ไม่ใช่เคยรู้จักกันธรรมดา หากความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ต้องมีมากกว่านั้นและบางทีเขาอาจเป็นแค่เหยื่อของมีนา โชคร้ายที่เขารู้ความจริงหลังจากรักหล่อนเข้าไปแล้วสิ่งที่ได้ยินได้เห็นเมื่อครู่มันจึงทำให้วิทย์เสียใจอย่างที่สุด ชายหนุ่มพาตัวเองมาที่ลานจอดรถโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเขามาถึงที่นี่ได้อย่างไรเพราะในสมองมึนงงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นรู้อยู่อย่างเดียวต้องไปให้ไกลจากตรงนี้ พี่วิทย์พี่วิทย์คะ เพชรชมพูวิ่งตามเขามาไม่ไกล เด็กสาวพยายามร้องเรียกเขาตั้งแต่ที่เห็นชายหนุ่มเดินเร็วรีออกมาจากห้องทำงาน เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หากท่าทีของชายหนุ่มทำให้เธอต้องตามเขามาด้วยความเป็นห่วง เด็กสาวไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกับวายุ เธอเห็นเขาเดินกลับเข้ามารื้อค้นกุญแจรถในกระเป๋าเอกสารโดยไม่ยอมพูดอะไรทั้งสิ้น เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่วิทย์ เด็กสาวพยายามถาม วิทย์ไม่ยอมตอบเขาเดินไปที่รถของตัวเองพลางกดรีโมทเปิดประตู เขาก้าวเข้าไปนั่งด้านคนขับทันที เดี๋ยวสิคะพี่วิทย์จะไปไหน เด็กสาวตัดสินใจเปิดประตูรถอีกข้างเข้าไปนั่งพลางหันมาถามเขา ว่าไงคะพี่วิทย์เกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มไม่ฟังเสียงกลับกระชากรถออกทันที วิทย์ไม่สนใจเพชรชมพู เขาแค่รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างๆเขาเท่านั้น แต่สติของชายหนุ่มกลับคิดถึงแต่ภาพที่เห็นสิ่งที่ได้ยินเมื่อครู่ น้ำตารื้นขึ้นมากลบขอบตาจนพร่าเลือนเขาไม่คิดเลยว่า ผู้หญิงที่เขารักจะทำกับเขาได้ลงคอ มิหนำซ้ำพี่ชายที่เคารพรักยิ่งกว่าบิดาบังเกิดเกล้ายังช่วยกระหน่ำซ้ำเติมหัวใจเขาให้แหลกเป็นจุน วิทย์เหยียบเท้าลงบนคันเร่งอย่างลืมตัวเขาจะหนีไปให้ไกลๆที่สุดจากหญิงชายคู่นั้น เบาหน่อยค่ะพี่วิทย์พี่วิทย์ขับรถเร็วเกินไปแล้วชมพูกลัว เด็กสาวร้องบอกด้วยเสียงสั่นอย่างน่าสงสาร ขณะมองตรงไปข้างหน้าผ่านกระจกเกร็นรถราวิ่งขวักไขว่บนท้องถนนแต่วิทย์กลับขับแซงซ้ายขวาปาดรถที่จะขับมาตีคู่อย่างไม่กลัวอะไร พี่วิทย์คะ เด็กสาวร้องบอกเขาอย่างเตือนสติพลางทำหน้าหวาดเสียวเมื่อเห็นหลายครั้งที่รถของวิทย์จะถูกเฉี่ยวชน นั่นไม่ได้ทำให้สติของชายหนุ่มกลับคืนมาเลยเขาไม่สนใจเพชรชมพู กลับพารถเร่งความเร็วตะบึงไปข้างหน้าจนทะยานขึ้นสู่ทางด่วนสายที่พาคนทั้งคู่ออกนอกเมือง ถนนกลายเป็นสี่เลนสายตะวันออกที่เต็มไปด้วยรถบรรทุกส่งของจากโรงงานที่เรียงรายสองฟากถนน รถของวิทย์จึงวิ่งอยู่ท่ามกลางรถใหญ่เหมือนแมลงบินคู่นกยักษ์ ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้เพชรชมพูจนหน้าซีด โทษพี่วิทย์มีสติหน่อยได้ไหมคะพี่วิทย์เธอวอนขอ ระวังค่ะพี่วิทย์ระวังเพชรชมพูร้องไปตลอดทาง ไว้พี่วิทย์ ระวัง โครม นะ โรงพยาบาล เพชรชมพูเพชรชมพูเป็นไงบ้าง วายุรีบเดินกึ่งวิ่งเร็วๆตรงมาตามทางเดินในโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่กระทั่งมาถึงหน้าห้องฉุกเฉิน เขาเห็นน้องชายตัวเองนั่งกุมขมับอยู่บนเก้าอี้ยาวหน้าห้อง ร่างโปร่งหลังงอโค้งเพราะทรุดตัวลงแทบหัวจะโรเข่าอย่างคนทุกข์หนัก วิทย์เงยหน้ามองพี่ชาย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลที่ได้รับการปฐมพยาบาลแล้ว รวมทั้งตามเนื้อตัวและเสื้อผ้าที่มีรอยเปื้อนเลือด หากเป็นเลือดของเพชรชมพู เด็กนั่น วิทย์พูดไม่ออกเขามองพี่ชายอย่างสับสน ความเสียใจประดังประเดเข้ามาซ้อนทับพร้อมกัน วายุได้รับโทรศัพท์วิทย์ขับรถประสบอุบัติเหตุชายหนุ่มไม่เป็นอะไรนอกจากรอผลเอ็กซเรย์สมองและกระดูกตามตัวแต่ไม่น่าวิตกกังวล คนที่น่าห่วงคงเป็นเพชรชมพูเด็กสาวที่นั่งคู่ไปด้วยโดนรถบรรทุกที่จะขับแซงเบียดชนเข้าเต็มๆวิชรอดแต่เพชรชมพูยังไม่พ้นขีดอันตราย ทำไมทำไมต้องเป็นแบบนี้ ชายหนุ่มพร่ำโทษตัวเอง วายุพูดไม่ออกเขารู้เต็มอกที่วิทย์ขับรถออกไปจนประสบอุบัติเหตุเพราะมัวแต่เสียใจกับความจริงที่ได้รับรู้ น้องชายกำลังเข้าใจเขาผิดต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่คงไม่ใช่เวลาที่วายุจะมาอธิบายความจริงในเวลานี้ หน้าที่ของเขาในตอนนี้คือปลอบโยนให้วิทย์คลายกังวลใจกับอาการของเพชรชมพู เพชรชมพูคงไม่เป็นอะไรหมอที่นี่เก่งมากนายไม่ต้องกังวล วิทย์หันมามองพี่ชายด้วยแววตาเคียดแค้นเพราะเขาโกรธวายุจนขาดสติถึงขับรถออกไปจนเป็นเหตุให้เด็กสาวต้องมารับเคราะห์แทน พี่ควรจะกลับไปซะผมจะเฝ้าชมพูเอง เขาบอกเสียงแข็งเบือนหน้าไปอีกทางไม่ให้พี่ชายเห็นแววตาที่เอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำแห่งความเสียใจที่กำลังท่วมท้น วิทย์เรามีเรื่องต้องคุยกันนายกำลังเข้าใจพี่ผิด วายุบอกน้องชาย หากวิทย์ไม่พร้อมที่จะฟังคำแก้ตัว คงไม่ใช่เวลานี้ผมห่วงชมพูมากกว่าส่วนเรื่องพี่กับกับ วิทย์รู้สึกแค้นใจจนไม่อยากกระทั่งเอ่ยชื่อหล่อน ผู้หญิงคนนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับผมอีกต่อไปเขาตัดบท พี่กลับไปซะผมขอร้องผมอยากอยู่คนเดียววิทย์จ้องหน้าพี่ชายเงียบเงียบ แต่พี่เป็นห่วงเด็กนั่นเหมือนกันพี่จะอยู่ที่นี่จนกว่าหมอจะรับรองความปลอดภัยของชมพูวายุยืนกราน วิทย์ถอนหายใจก่อนลุกเดินไปที่หน้าห้องฉุกเฉินเขาไม่อยากโต้เถียงกับวายุอีกไม่มีประโยชน์ในเมื่อความเป็นตายของเด็กสาวรออยู่ตรงหน้าสำคัญกว่า วายุมองตามหลังน้องชายด้วยความเสียใจ เขาจะอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างไรดีมันสับสนเสียจนจับต้นชนปลายไม่ถูก ที่สำคัญวิทย์ยังเหลือความไว้วางใจเขาแค่นั้นที่จะยอมรับฟัง สายตาน้องชายที่มองเขาเมื่อครู่ราวกับว่ามองคนแปลกหน้าก็ไม่ปาน ท่ามกลางความเงียบงันที่น่าอึดอัดหญิงสาวคนหนึ่งเดินกระหืดกระหอบตรงมาที่หน้าห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว เด็กชมพูเป็นไงบ้างคะดิฉันเพิ่งรู้เรื่องเมื่อครู่จากเลขาของคุณ มีนาถามวายุหล่อนลืมความบาดหมางไปชั่วครู่เมื่อคิดว่าหล่อนเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่อง อยู่ในห้องฉุกเฉินหมอยังไม่ออกมา วายุบอกเสียงเรียบ มีนาปลายตามองวิทย์ด้วยความลำบากใจชายหนุ่มไม่ยอมกระทั่งหันมามองหล่อนจนมีนาต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาเขา คุณวิทย์คะหล่อนเรียกชายหนุ่ม อีกฝ่ายหันมามองด้วยแววตาตัดพ้อถึงอย่างไรวิทย์ก็อดใจอ่อนไม่ได้เมื่อได้เผชิญหน้ากันตรงๆเขารักหล่อนจึงยากที่จะเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังอย่างรวดเร็ว แค่ผิดหวังที่มองหล่อนเป็นผู้หญิงที่ดีสำหรับเขาตลอดมา คุณเป็นไงบ้างหล่อนถามเสียงแผ่ว ไม่เป็นไรมากแค่รอผลเอ็กซเรย์เขาตอบก่อนนิ่งงันไป ฉัน มีนาอยากพูดอะไรมากกว่านั้นแต่หล่อนรู้ว่าคงไม่ใช่เวลานี้ที่แผนการทุกอย่างที่หล่อนวางไว้กลับตาลปัตรไปทั้งหมด คนที่หล่อนต้องการให้เจ็บช้ำไม่ใช่วิทย์หากเป็นวายุต่างหาก มีนามัวแต่คิดแก้แค้นจนหล่อนลืมไปเสียสนิทว่า วิทย์รักหล่อนและคงไม่อาจรับมือกับความผิดหวังได้ทันท่วงที หล่อนเห็นแก่ตัวเกินไปที่เอาแต่นึกถึงความเจ็บช้ำของตัวเอง วิชคะฉันขอโทษ หล่อนเอ่ยเสียงแผ่ว ประตูห้องฉุกเฉินถูกผลักออกมาพร้อมกับที่พยาบาลคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาด้วย ใครเป็นญาติคนไข้คะ ทั้งหมดพากันเดินมาออที่หน้าห้อง ชิดชม วายุ ชายหนุ่มเบิกตากว้างด้วยความแปลกใจ เขามัวแต่ตกใจจนลืมไปเสียสนิทว่าเพื่อนสาวคนสนิทสมัยเรียนมัธยมเคยบอกว่าทำงานเป็นหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ นายเป็นญาติคนไข้งั้นหรือ พยาบาลสาวถาม ใช่เด็กนั่นอาการเป็นไงบ้าง วายุกระตือรือร้นถามอุ่นใจว่าอย่างน้อยยังมีคนรู้จักเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ที่ดูแลเพชรชมพู พ้นขีดอันตรายแล้วแต่คงต้องพักรักษาตัวระยะหนึ่งอาจต้องทำกายภาพบำบัดหลังพักฟื้น รายละเอียดทั้งหมดฉันจะคุยกับนายอีกครั้งตอนน้านายสบายใจได้แล้วคนไข้ปลอดภัย วายุยิ้มกว้างออกมาอย่างโล่งใจ ไม่ต่างอะไรกับคนที่เหลือวายุทรุดตัวลงนั่งพลางถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก มีนาดีใจที่เพชรชมพูปลอดภัยไม่อย่างนั้นหล่อนคงเกลียดตัวเองไปจนวันตายเมื่อคิดว่ามีส่วนทำให้เกิดเรื่องนี้ แต่ใบหน้าของหมอชิดชมคุ้นตาหล่อนอย่างมาก มีนาเขม็งมองพร้อมกับทบทวนความทรงจำโดยเฉพาะเมื่อหมอชิดชมทักทายวายุอย่างสนิทสนม ความทรงจำของมีนาค่อยๆกระจ่างชัดเมื่อหมอชิดชมหันมาสบตาหล่อน คุณ หมอชิดชมเบิกตากว้าง เธอจำมีนาได้เช่นกัน ผู้หญิงที่วายุเคยให้เธอไปช่วยเล่นละครเป็นคู่รักคนใหม่ตบตาหล่อนเพื่อให้ตัดใจจากวายุ ผลงานเขียนของนามปากกา YaiFun ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นนิยายประเภทนิยายรักคอมเมดี้ feel good สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ